นายกรัฐมนตรีตอบการอภิปรายของสวครั้งแรก ยืนยันไปเชียงใหม่ไม่ได้ดื่มไวน์เพราะป่วย แจงมีผลงานคืบหน้า กำชับทุกโรงพักลงพื้นที่ แก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ขณะที่ดิจิทัลวอลเล็ตก็มีไทม์ไลน์ชัดเจน นายเสรีสุวรรณภานนท์สวอภิปรายรัฐบาลบอกนายกรัฐมนตรีบินว่อนต่างประเทศ ตั้งตัวเป็นเซลแมน ไปเชียงใหม่จิบไวน์ ท่ามกลางปัญหาฝุ่นที่แก้ไม่ได้ ผลงานเด่น เอาผิดกลับประเทศ ทำลายกระบวนการยุติธรรมไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยความคืบหน้าเอาผิดแก๊งนำเข้าหมูเถื่อน พบบริษัทปลอมเอกสารนำเข้า เนื้อปลาแซลมอนปลาจวด แต่สอดไส้หมูเถื่อน เตรียมเอาผิด เก้า บริษัทใหญ่ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันไม่เลื่อนแล้ว เงินหมื่นดิจิทัลถึงมือประชาชนไตรมาสสี่ปีนี้ ทุกอย่างต้องปรับแก้ให้เดินหน้าได้สสก.เผยการส่งออกสินค้าเกษตรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดุลการค้า เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แนะปรับเปลี่ยนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่หลายประเทศใช้เป็นเงื่อนไขนำเข้า ป้องกันการเสียโอกาสทางการค้าในตลาดโลก